มาดูเรื่องของคนที่ยังไม่ได้รับคูปองทีวีดิจิตอลกันบ้าง ล่าสุดกสทช.นะคะได้ตัดสินใจนะคะที่จะแจกให้กับคน 4 กลุ่มค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคน 4 กลุ่มนี้เป็นใครบ้างที่จะได้รับคูปองดิจิตอลทีวีค่ะ
แต่ว่า
โดยนายฐากรตันทสิทธิ์นะคะเลขาธิการของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.บอกว่าสำนักงานกสทช.ได้รับหนังสือแจ้งจากคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐว่าท่านนายกเนี่ยได้อนุมัติให้สำนักงานกสทช.แจกคูปองดิจิตอลทีวีเพิ่มเติมได้ในกลุ่มครัวเรือน
ไม่ใช่สิทธิเฉพาะตัวสามารถโอนเปลี่ยนมือได้ ท่านเขียนเข้าไปไม่นิดเดียวครับโอนเปลี่ยนมือได้ก็
4 กลุ่มด้วยกันนะคะ มาดูกลุ่มแรกกันก่อน กลุ่มแรกเนี่ยก็คือครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์แจกคูปองครั้งแรกไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับคูปองดังกล่าว เพราะว่าทางบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเนี่ยส่งคืนให้กับสำนักงานกสทช.กลุ่มที่ 2 ก็คือครัวเรือนที่มีทะเบียนบ้านและมีเจ้าบ้าน แต่มีขึ้นหลังจากวันที่ 16 กันยายนในปี 2557กลุ่มที่ 3 ก็คือครัวเรือนที่มีบ้านและมีผู้อยู่อาศัยจริงแต่ไม่มีเจ้าบ้าน และกลุ่มสุดท้ายก็คือครัวเรือนที่มีทะเบียนบ้านชั่วคราว 4 กลุ่มนี้นะคะจะได้รับการแจกคูปองดิจิตอลทีวีเพิ่มเติม ซึ่งอยู่ในกรอบวงเงินเดิมนะคะของค่าใช้จ่ายและจำนวนครัวเรือนไม่เกิน 22 ล้าน9แสนครัวเรือนที่ทางหัวหน้าคสช.ได้ให้ความเห็นชอบไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งจากนี้ไปกสทช.ก็จะเร่งกระบวนการแจกคูปองให้เร็วที่สุดเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่การรับชมโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบทีวีดิจิตอลนั่นเองค่ะ